พี่เข้าไปปิดเร็ว
ตายตายตายกูตายกูตายกูตาย ปิดทันปิดทัน สวัสดีทุกคนฮะวันนี้เรามาอยู่ใน map Torrorbyte ในเกม Roblox ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นฟรีแลนซ์ที่ต้องทำงานให้เสร็จแต่ในระหว่างทำมันก็จะมีผีมาป่วนเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยสองสามห้าแปดเข้ามาเลย
สองสาม ห้าแปด โอเคเข้าแล้วค่ะ
ไป โอเคมา <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนลองหันหันข้างให้ดูหน่อยหันข้างหันข้าง
ข้างนี่ไงข้าง
อันนี้มันหันหน้า
อ้าว
อ่านี่โอ้โหตัวอย่างบางผอมเพรียวนี่เจ้ากีฟต้องเข้า อ่ะ
เดี๋ยว
ไป ขึ้นบนกัน เรามาเริ่มภารกิจกันดีกว่า
เขาเขียนว่า enter apartment four อ๋อขึ้นไป ชั้นสี่เหรอ
Enter apartment four อ่ะต้องไปข้างบนเหรอไป ใช่แหละ เปิด เปิดโอเค ช่วยเปิดไฟหน่อยช่วยเปิดไฟหน่อยมันมืดมาก ห้องมืดมาก
หาไฟไม่เจออ่ะเจอแล้ว
ยังอายุน้อยอยู่หมดไฟแล้วเออ
ใช่แล้วแหละนะชีวิตอ่ะมันเบิร์นเอา
เบิร์นเอาเออเบิร์นเอานี่รถแข่งเลยนะ อุ้ย
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกัน
คนรู้จักกันปะเนี่ย นี่ไงลินยังไม่รู้จักเลยคนอื่นจะรู้จักไหมเนี่ยเดี๋ยวแปะรูปให้นะฮะ
พี่ปิดไฟตรงนี้ทำไมอะมันมืดอ่ะ
ฮะพี่กดปิดเหรอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่คือถ้าเรา
ไม่ได้ปิดมันอยู่ไกลมันก็มืดสิ
อยู่ไกลมันจะมืด
เออ มานี่มานี่มานี่
<laughs>
อันนี้ห้องทำงานเรา
หนูปิดประตูนะ
ได้ โอเคมาทำงานกัน
เนี่ยอุ๊ย
อะใครปิดไฟ
มือไปโดน
<laughs> ตกใจหมด โอเคคือเกมนี้เราจะต้องมานั่งเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ ต้องนั่งอยู่ตรงคอมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีมินิเกมให้เราเล่นโดยไอ้เกมพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ที่ยากก็คือมันจะมีตัวอะไรสักอย่างมาไล่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ
อันนี้เราต้องช่วยกันปะหรือว่าพี่สามารถเล่นคนเดียวได้
พี่ไม่รู้ก็ก็ควรช่วยกันนะฟังเสียงช่วยฟังเสียงด้วย
ได้ยินแต่เสียงนาฬิกาตอกแตกตอกแตก
เอาเสียงอื่นที่ไม่ใช่นาฬิกาสิ
โอเคได้ครับ
ต้องให้สอนตลอด
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยพี่ได้ยิน
เสียงอะไร
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ย
เขา
หนูต้องทำไงอะ
เข้าตู้สิเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เข้าตู้แล้วปิดเข้าตู้แล้วปิด
เข้าไม่ได้ช่วยด้วย
ปิด
ช่วยด้วย
โอเค มันจะเข้ามาปะ
มันค่อย
อุ้ยอะไร
อุ้ยโอ๊ย มันไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนมันฆ่าพี่ไปแล้วเนี่ยเอ้าทำไม
เอ้าถามจริง
มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่เนี่ยอ๋อแป๊บนึง เออเออมันมันก็ไม่แปลกหรอกคือถ้าเราลองนึกตามความเป็นจริงนะ
อืม
มีผีแอบมองเราอยู่ที่หน้าต่างแล้วเราก็เดินไปหามันแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตู้เสื้อผ้าแอบทั้งทั้งที่มันก็ดูเราอยู่มันก็รู้สิว่าเราเข้าไปแอบในตู้
อืม เอา
ไอ้บ้า
แล้วคือพี่ตายแล้ว
พี่ตายแล้วครับโอ้ยรีไวรีไวยี่สิบเก้า Robux พี่ยอมเริ่มใหม่ไป มา
ไอ้จ้า
เริ่มใหม่ ฉันจะไม่ยอมเสีย ยี่สิบเก้า Robux แล้วนะ ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้ผมไปอ่านมาละ คือเขาจะจู่โจมเรานะ ตอนที่เราเปิดหน้าต่างนานเกินไปเว้ย เนี่ยตอนนี้หน้าต่างปิดอยู่ใช่ปะเดี๋ยวหน้าต่างมาจะเปิด นะเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดไฟก่อนตอนเนี้ย
งั้นหนูยืนเฝ้าหน้าต่างไว้ให้
ยืนเฝ้าหน้าต่างเลยเหรอเออ ก็ดีนะ ไป
ส่วนพี่ก็ไปทำคอมซะ
โอเค มันอาจจะไม่ใช่ตัวเดิมก็ได้นะ
อ่าแบ่งหน้าที่รู้เรื่องอ้าว
<laughs> มันอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ไงรอบนี้อ่ะ เพราะมันไม่น่ามีตัวเดียวหรอก
ฉันไม่เชื่อมันก็ต้องเป็น pattern นี้สิ
อ่า ถ้าเป็น pattern ก็ดี
เตียงแอบไม่ได้เหรอเตียงแอบไม่ได้
อุ๊ย มันมายัง
ยังค่ะ
พี่ได้ยินเสียงอะไร
หนูเสียงเปิดประตูหน้าตู้อะแต่ประตูตู้
ประตูตู้ โอเค ประตูตู้
<laughs>
ประ
มันคืออะไรประตูตู้
ประตูตู้
ประตูตู้
ประตูตู้ อุ้ย
ประตูตู้
ถ้ากดผิดมันเป็นอะไรปะ ในมินิเกม เฮ้ย พี่กระตุกอะจอกระตุกอะพี่ว่าพี่ใกล้โดนละ
ลองดูสิ
เสียงอะไร
อุ้ยพี่หน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดหนูปิดแล้ว
ปิดสิปิดเออ ปิดเลย นี่ไง แค่แค่นี้เองนี่หว่า แหม เมื่อกี้หน้าโยกเลย
อ๋อผีมันฉลาดเนาะ
ตกใจละสิ มันโง่
มันเลื่อนมันเลื่อนเองอะ
มันก็ต้องเลื่อนเองสิ
เอ้าแล้วผีตัวแรกหมดแล้วแล้วตัวต่อไปอะ
ตัวต่อไปก็นั่นแหละ เตรียมตายกันได้เลย
<laughs>
<laughs> พี่ว่านะ เราหยุดแค่นี้เราไปดูห้องข้างนอกกันไหม
ไปไป
ไปไปไป มันต้องมีหน้าต่างบานไหนที่เปิดอยู่หรือไม่ก็
หรือไม่ก็
อุ้ย อะไร
ช่วยด้วย
อะไร
หนูไม่รู้หนูกลัว
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
หนูได้ยินเสียง
เฮ้ย
หนูได้ยินเสียง
เข้าด้วยสิ เข้าด้วยสิ ปิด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  แอบ เฮ้ย คือไฟมันดับอะ fix the power เราต้องไป fix power
อ๋อมันไปห้องข้างล่างพี่ห้องข้างล่างห้องข้างล่าง
ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว โอเค ออกมาเร็ว ห้องข้างล่างนี่ข้างล่างไหน
ชั้นชั้นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นล่างเลยอ่ะ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
เขาเรียกว่าชั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ที่น้อยกว่าชั้นหนึ่ง
น้อยกว่าชั้นหนึ่งก็ชั้นศูนย์ไง ไหน ตู้นี้เหรอ อ๋ออ๋อนี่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 ห้องนี้ห้องนี้ maintenance maintenance โอเค
ข้างล่างข้างล่างข้าง เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาต้องกดค้าง
ไม่รู้จักเนี่ย
เร็ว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 
อุ้ย
โอเค ไฟมาละ ไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถือว่าเร็วอยู่นะ อุ้ย เราลืมปิดประตู มันมีอะไรเข้ามาปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่เหลือหรอก เปิดไฟห้องน้ำก่อน
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเคพี่ทำต่อละ
แต่ค่าไฟบ้านเท่าไหร่เนี่ยเปิดไฟรอบบ้านเลยพี่ประตูพี่นะ
ประตู ปิดยังปิดปิดโอเค
แดด
ขอบคุณครับ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เขาจ้องจะเล่นคุณ เร็ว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 กว่านี้ โอ้ยเบื่อเกมไพ่
เร็วเร็ว
อันนี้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  มีอะไรมาไหมเฮ้ยประตูเปิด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 พี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่ได้เปิด
ยัง หนูเป็นคนเปิดตลกแล้ว
อ้าว เราไม่บอกปะโถใจหายหมด
หนูเป็นคนเปิด
เพราะเมื่อกี้พี่ปิดไว้ประตูนั้นน่ะห้องน้ำอ่ะ
หนูเปิดไว้
บอกสิบอกสิ
หนูกลัวผี
มันต้องปิดสิ เวลาผีเปิดจะได้รู้
ไม่ เอาเหรอ
เอ้าใช่สิ
เอาปิดก็ได้
ถ้าอย่างนี้มันมาเราก็ไม่ได้ยินอะไรนะ
เอาเหรอเอาดีดีดีได้ได้ทริคที่ดี
เฮ้ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้น่าเหมือนกันเนี่ยเราต้องอัปเกรดเหรอ
อุ้ยแม่พี่
อะไรอ่ะ
มัน jump scare หนู
ตายไหม
หนูตายแล้ว
เอ้าจริงปะเนี่ย คือไงอ่ะไม่ได้เปิดประตูอุ้ยมีของมาส่งอ้าวเรียบร้อย
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด
เรียบร้อยมา
ปิดแล้วจ้า
อันนี้รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้น่าจะสี่เปิดประตูเอ๊ะปิดไฟห้องน้ำด้วยเปิดไฟไม่ใช่ปิดไฟพูดผิด
ดี
เปิดไฟห้องโอเคมา come on พี่ทำงาน
ขมอนขมอน
ลองลองทำงานบ้างไหมพี่สำรวจห้องให้มา
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยววันนี้เราเป็นเด็กฝึกงานใช่ไหมเดี๋ยวเราช่วยพี่แก้งานลูกค้าหน่อยนะเอาไม่นั่งอ่ะ
อุ้ยพี่ลูกค้า
เอาอันนี้ทำอยู่อ่ะทำไมไม่นั่งทำอ่ะอันนี้เราต้องระวังอะไรบ้างนอก นอกจากหน้าต่าง อันนี้ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวพี่ดูหน้าต่างให้เผื่อมันมา
ได้เลยค่ะ
ไอ้หน้าต่างนี้สินะเจ้าปัญหา
ถูกต้องแล้วจ้า
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เฮ้ยข้างนอกมาข้างนอกมาเฮ้ยปิดยังไงอ่ะปิดยังไงปิดปิด
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้อง
โอเคพี่ปิดละพี่ปิดละพี่ปิดละไม่ได้แดก
เหรอ โอเค
มันเหลี่ยมว่ะมันมาข้างนอกว่ะรอบนี้
ข้างนอกตรงไหน
ไอ้หน้าต่างตรงห้องครัวนี่ไง
อ๋อ
ใช่มันมีสองหน้าต่างใช่ใช่ใช่
ได้ได้ด้วย ว้าว
ถ้างั้นแปลว่าประตูก็เปิดได้ด้วยนะน่ะต้องระวังละ
ว้าว
พี่เดินวนทั้งห้องเลย
โอ้โหสุดยอดอะ
เปิดปิดไฟโชว์เปิดปิดไฟโชว์มันมีผีตัวเดียวจริงเหรอตอนนี้พี่เริ่มเอะใจแล้วมันดูง่ายเกินไปถ้างั้นอะ
เปิดแบ็คสุดอะไรนะ ไม่น่าใช่นะคะน่าจะมี
อุ้ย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 ไปไปไปซ่อมไฟกันข้างล่างข้างล่างเร็ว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 มานี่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 
คอมหมู
เร็ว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 
จะไฟคอมหมูทำไม
ไปเร็วไปเร็วเราได้ backup ไฟล์ไว้ปะเนี่ยโอ้โหงานลูกค้าคนนี้เขายิ่งจู้จี้จุกจิก
ไม่ได้แบ็คอัพเลย
กระจุกกระจิกอยู่ด้วย ลงมาลงมาลงมา
บอกเขาทำไม
ทำทำไม กูไม่ทำ นี่ห้องนี้อ่าเราซ่อมไฟเป็นไหมไป จัดการ
เอ้ยนี่เป็นเด็กฝึกงานหรือเป็นอะไรเนี่ย ต้องซ่อมไฟด้วย
ก็ เด็กฝึกงานก็ต้องซ่อมไฟกันรู้เปล่า เออโตไปจะทำอะไรได้ล่ะซ่อมไฟไม่ได้เนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับไป ไม่มีใครใช่ไหม
ยิ่งกว่าช่าง
เร็ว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 มาด้วยกันมาด้วยกันพี่กลัว
โอเคเข้าห้องเลยจ้า
นี่ไง เราลืมปิดประตูกันอีกแล้วอะแต่พี่ไม่รู้ว่า
เอ้า กลัว
ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรเข้าได้เปล่าคือเรายังไม่เจอตัวที่มันเข้าห้องเราตอนเราปิดประตูไอ้ตอนเราเปิดประตูทิ้งไว้ไง อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่
งั้น งั้นเดี๋ยวหนูทำคอมแต่ว่าพี่พี่ปิดหน้าต่างเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิดปิดปิดไม่ไม่ได้แดกกูรอเกือบได้แดกอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้แดก โอ้ยใจหายเลย
เฮ้ยหนูรีบทำงานก่อนลูกค้าเร่งแล้ว
เร็ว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 อ๋อสรุปนี่ไม่ใช่ผีแต่เป็นลูกค้าใช่ไหม
ลูกค้ามาชวน
โอ้โหคุณประตูก็มี คุณมาปีนหน้าต่างแบบนี้เดี๋ยวตกลงไปตายทำไงเนี่ยโอ้โหลูกค้าเรา <laughs> ได้ปกคลิปละ
ดี
เมื่อลูกค้าตามแก้งานเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเพิ่ง
ลูกค้า
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่าพี่ขอเร็วอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเข้าใกล้ไม่น่าดีปิดเลยปิดเลย คุณพี่ไปรอข้างนอกครับ
ถ้าพี่ต้องการเร็วกว่านี้พี่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
น้องๆเขา พี่ต้องอัดฉีดนะครับไม่ใช่มาอัด เฮ้ยมันเห็นอะไรแบบๆจริงๆเราอยู่ตรงนี้ก็ได้นะแบบเนี่ยพี่มองตรงเนี้ยซ้ายขวาคือแบบ easy มากอะแต่พี่ไม่รู้ไงว่ามันมีแค่นี้จริงเปล่ากูไปดูประตูก่อนเดี๋ยว เฮ้ยเสียง
ลองดูลองดู เสียงจากไหน
ปิดเลยไม่ได้แอมหรอกอย่าฟังเพลงเวลาทำงานครับ
ค่ะ ลูกค้าเร่งอะ
ไม่ได้ครับ ต้องฟังลูกค้าครับ
เปิดเบาๆเองค่ะพี่ค่ะ
เปิดเปิดเสียงลูกค้าเท่านั้นครับ
เสียงลูกค้าค่ะเปิดเบา
ฟังฟังครับเวลาลูกค้าบีบอะเพราะถ้าไม่บีบไม่ฟังบีบนี่เขาเอาชีวิตเราเลยนะคนเนี้ยโหด นี่ลูกค้าเอาแต่ใจ ไม่กะไม่กะ
ๆแงะ
ปิดเลยปิดเลย ไม่ต้องเข้า
เขามาของเขาเองเหรอ
ใช่ เราสามารถช่วยกันได้ไหมมันจะเร็วกว่าปะ
หรือว่าเพราะว่าหนูกดผิด
พี่ว่ามันต้องช่วยกัน มันจะเร็ว
อ่าแต่ก็จะไม่มีคนเฝ้านะพี่เราก็จะตายทั้งคู่เลยนะอุ้ย อุ้ย พี
You have been hacked ใครแฮกอ่ะ
่
You should hide เฮ้ยแอบในตู้ก่อนแอบในตู้มาเร็วมาเร็วเข้าตู้เร็ว
พี่
เข้าตู้เร็วเข้าตู้เร็ว
ช่วยด้วย
พี่เป็นละอุ้ยตัวอะไรเมื่อกี้เห็นปะ
เห็นมันเดินผ่านไปแล้ว
เชี่ยดีนะอ่านหน้าจอทันเมื่อกี้ ไปไปน่าจะไปละเดี๋ยวพี่ไปดูหน้าต่างก่อนไปทำงานต่อไปทำงานต่อไม่มีอะไรครับเมื่อกี้พี่รปภเขามาปิดไฟครับต้องแอบครับผมเพราะว่ารปภเขาต้องไล่คนออกจากตึกไง
ตกใจ
เพราะออฟฟิศเราก็ ห้ามอยู่เกินสี่ทุ่มนะครับผมตอนนี้ก็
แอบทำงาน
จะหกโมงเช้าแล้วใกล้ละ
นี่เราแอบทำงานลูกค้าเร่งเราขนาดนี้เลยนะ
ใช่ งานหนักขนาดนี้
โอ้โห เอ้าหมุนเกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับไปรอข้างล่างครับเจ๊ โอ้ยเหนื่อย ช่วยได้ปะเนี่ย ช่วยช่วยเป็นพักๆแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียง ไม่ใช่หูฟาด หลอนละ
อุ้ยได้ยินเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมามามาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน
โอ้
มาด้วยกันมาด้วยกัน
กลัว
นี่ก็ขยันดับไฟเหลือเกินเร็วเร็วเร็วพี่ซ่อมเอง โอเคไป
ไปค่ะ อุ๊ย
ออฟฟิศเราก็อยู่สูงซะด้วย
โอ้โหตกใจ
อุ้ยอะไร
ตกใจเงาพี่
มาโท อ่าเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ว่ารอบนี้อาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ได้
คือทำไมต้องเช็ค
ไปซ่อมต่อ
รีบเช็คหน้าต่าง
เอ้ยไม่ใช่ซ่อมโอ้โหตกใจมาพี่เฝ้าให้ เราไปทำงานต่อเลย
เปิดไอ้นี่ทิ้งไว้ก่อนได้ไหมตู้อะเดี๋ยวเขาไม่
อ่าได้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  ไม่ใช่มีผีที่แบบออกมาจากตู้ได้นะ
โอ้โหงั้นก็ซวยไปอะ
คงไม่หรอกคิดมากไป เอาอีกละมาอีกละ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอไม่ให้ใกล้ มานี่
You have หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท อันนี้กดซื้ออะไรได้ไหมอะ
อ่าลองกดซื้อลองกดซื้อกดรูปบ้านแล้วซื้ออะไรอะไรดีอัปเกรดคอมได้ปะให้มันทำงานเร็วขึ้นอ่ะ
คอมพิวเตอร์อัปเกรด
อ่ะเอาสิ
อพาร์ตเมนต์ไหนดีคะ
ชั้น สองก็ได้
ชั้นสอง
อ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
พี่กำลังสงสัยว่าเรา ลงไปเอาไหมตอนนี้ หรือ รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อเราสามารถลงไปเอาได้เลยไหมอะ
มันถึงเลยมันกดปุ๊บมันถึงเลย แต่ไม่รู้ว่าผีมันอยู่หน้าห้องเราเปล่าตอนนี้ หรือว่ามันดักของไหมไอ้ตรงนี้แหละที่ยากเราไม่มีข้อมูลฮะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเผื่อ อี พี หน้ามันจะได้แบบ easy กว่านี้นะครับ
ออกไปไหมหรือยังไงดี
ไม่ไปก็ไม่รู้อะปะ เราไปเอาของกันเดี๋ยวไปเมื่อกี้เราสั่งคอมพิวเตอร์อัปเกรดมาใช่ปะ มันเป็นของมาส่งเหรอหรือว่าเฮ้ยมันเปิดหน้าต่างแล้ว ปิดโอเค มันเป็นของมาส่งป่ะหรือว่ามันอัพแล้วคอมมันในนี่เลย
หนูไม่แน่ใจอะค่ะ
มันได้บอกไหมว่าให้ไปส่งชั้นไหนมันให้เราเลือกปะ
ให้เลือกค่ะ
โอเคงั้นไปรอบนี้เราไปเปิดไฟเดี๋ยวปิดประตูด้วยนะ
ค่ะ
ไป
โอเคปิดเรียบร้อยจ้ะ
เราสั่งของไว้ชั้นใช่ปะชั้นนี้ปะนี่ไงนี่ไงของไม่มีผีเนาะเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเร็วเร็วเร็วโอเค
เรียบร้อย
ไปตอนนี้เราไปซ่อมฟิวแล้วก็ไปอัพคอมกันเราสั่งอุปกรณ์มาแล้ว เดี๋ยวพี่ซ่อมก่อน
ตั้งใจซ่อมนะคะคุณช่าง
เชื่อมือได้เลย โอเคไป เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงยอกยอกยอก
หึ เดี๋ยวได้ยินเสียงซ่าซ่า
ใช่พี่ก็ได้ยิน อย่าเพิ่งออกพี่ได้ยินเสียงมาอยู่ตรงหูหูพี่เลยหูซ้ายเลย
ว้าว
เสียงหายไปแล้วไปนะ
เปิดเลยจ้า
เสียวขึ้นเร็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 ว
เป็นเสียงโอเค
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรปิดปิดปิดโอเคดีนะทันดีนะทันพอดีพี่ไวน้อง
อุ้ย อุ้ย
ถ้าเมื่อกี้ขึ้นช้านี่เป็นอะไรอ่ะตายเลยปะ
เก่งมากค่ะ
น่าจะตาย
อาจจะตาย
โอเค
มาซ่อมเอ้ยพี่ซ่อม
ต่อต่อต่อ อะไรอ่ะ
หนูแก้
เฮ้ยโดนแฮกเราเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว ปิดโอเค ไหนขอดูตัวมันสิ อ๋อมันมันวับว้ามาจากหน้าประตูอะ
อ่าโอเค
อัปเกรดคอมยังเฮ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อุ้ย
เร็ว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 ไวกว่านี้ไวกว่านี้ เดี๋ยวพี่ดูหน้าต่างให้
มันไว้ได้แค่นี้
ดูนะมันก็ได้แค่นี้เก็บตังค์อัปเกรด
ตอนนี้เงินอ๋อเงินมีอยู่เก้าสิบสอง
พี่รู้ละตอนสั่งของอะเราสั่งมาห้องเราได้แหละมั้งแต่ว่าเราต้องรอฟังเสียงให้มันไปก่อน
อ่าได้ค่ะ
เออเสียงหายใจมันไง ตอนแรกเปิดเสียงเกมเบาไงอาจจะไม่ได้ยิน กลัวแบบหลังห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เคย
แล้วมีตัวอื่นเงี้ย
อ่ะ อืมไม่แน่นะคะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้ว ปิด ไม่ต้องเข้า ไอ้หน้าต่างนี่หาอะไรมาล็อกเนี่ยเอ้ย
ไม่ได้จ้า
ตกใจนึกว่าเห็นตัวอะไรเมื่อกี้แบบนึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน สู้เขาเด็กฝึกงาน
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เบื่อยังเบื่อยังจะมาดูหน้าต่างไหม
ไม่เอาหรอกน่ากลัว
มันปิดไม่ทันใช่ปะ
ตายเลยนะน่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้น้อง ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ คุณจะมาทำอย่างนี้กับพวกเรามันดูไร้มารยาทนะครับ คุณผี เออคือคือไม่ได้จะอัปเกรดจะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เป็นเงินอยู่ร้อยยี่แล้วค่ะ
ปึ๊บโอเค อัปเกรดอีกไหม ตังพอปะหรือว่าต้องร้อยห้าสิบ
อันแรกมันอันแรกมันเขียนว่าล็อกคืออะไรอ๋อกดบายได้ปะ
ไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมันน่าจะเป็นล็อกหน้าต่างหน้าต่างพี่ดูให้ไม่เป็นไร เอาตังไปอัพคอมเดี๋ยวอาจจะได้ซ่อมเสร็จไวๆเออ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายคืออะไร
โอ้แต่คอม
ใหม่ก็ใหม่ก็
อันสุดท้ายต้องเลเวลสองก่อนค่ะหรือว่ามันเนี่ยอัปเกรดได้ไหมอ๋อเราจะได้เงินเยอะขึ้นอุ้ยพี่ power out
โอเคไปลง กินน้ำเสร็จพอดีไป ฟังเสียงนี้มีใครมาปะ
ไม่ได้ยินนะคะ
อืมไป อันนี้ใส่หูฟังอยู่เหรอเรามาถึงครึ่งทางละ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไป เฮ้ยพี่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าตอนที่เราไป ซ่อมไฟอ่ะควรไปคนเดียว
คือคือ
เพราะว่าหน้าต่างอ่ะมันอาจจะถูกเปิดได้
มันอาจจะเปิด
ใช่ใช่หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
แล้วก็
แล้ว ไม่มีผีตัวใหม่ใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
พี่ว่าไม่มีละพี่ว่ามีเอ้ย
อุ้ยพี่
มาเร็วมาเร็วเข้าตู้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 เร็ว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 ปิดเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวมัน นี่เป็นไงว้ามาไม่ได้แอมหรอกต่อต่อต่อซ่อมต่อ
พี่วับพี่วับ
เราไม่ได้ซ่อมคอมนี่หว่าเราเราทำแก้งานลูกค้าเออ
แจ้งงานลูกค้าจ้า
ลุงยามเราก็ใจร้อนจริงๆสั่งไปที่ไหน
แล้วหนูสั่งมันนี่อัปเกรดไปแล้วอะ ชั้นสองไง
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง เอ๊ะหรือว่าลินจะไปเอา
สู้ๆนะคะ
แล้วพี่ดูหน้าต่างเอาไงแบ่งงานกันมา
อือคือคือ
เราต้องเลือกสักอัน
งั้นหนูไปเองก็ได้
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวฟังเสียงด้วยหน้าประตูมีคนเปล่า
ไม่ได้ยินอะ
โอเคไป
หนูกลัว
เดี๋ยวจะดูหน้าต่างดูหน้าต่างไหวไหม
หนูเดินลงมาแล้ว
ประตู เออเก็บแล้วรีบขึ้นมา
หนูเดินลงมาแล้วจ้ะ
พี่ปิดประตูแล้วพี่ปิดประตูไว้แล้วเฮ้ยรับของแล้วดีมาก
กำลังเดินขึ้นไปนะคะ
โอเค พี่เปิดประตูต้อนรับ
อุ้ยไม่
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไป
ขอโทษหนูตกใจพี่
พี่ก็ตกใจเหมือนกัน
ขอบคุณที่มาต้อนรับหนู
<laughs> ตกใจหมด จังหวะอย่างได้เฮ้ยตังได้เร็วขึ้นมาดูดิเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด
อ่า
นี่คือเราแหวงหน้าต่างมากดูหน้าต่างเดียวเลย มาละ ไม่ได้ครับเจ๊ปิด เจ็ดสองเจ็ดสาม แวะมาช่วยแป๊บนึง
ได้เลยค่ะ
อุ้ยเจ็ดหกเลยพี่ช่วยแล้วไวมากเลยอะ
ว้าวสุดยอด
แสดงว่าต้องช่วยกันออกมาดูหน้าต่างแป๊บนึงได้ปะอุ้ยไฟดับอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไปไปซ่อมไฟก่อนปะ
เอ๊
ฟังเสียงหน้าห้องก่อน ไม่มีไป ปิดประตูด้วย
เค
ปิดปิดโอเค ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง จะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เอ็นิดเดียวค่ะ
ปิดประตูปิดประตูรอบนี้พี่ว่ามันมา ปองแปงปองแปงปองแปง
กินกล่องแก้ว อุ้ย
มามามันมาได้ยินป่ะฟัง อะไรนะครับ ขอสามตัวชัดๆ
สี่สองห้า
เอ้าทำไมมันเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ เฮ้ยเราลืมดูหน้าต่างลินชิบหายแล้ว
ทำไงอะคะ
มันไปแล้วรีบขึ้นเลย รีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลย
โอเค
พี่ว่าเราโดนผีหน้าต่างเล่นแน่เลยว่ะ
แงไม่เอานะ
โถ่เอ้ยลืมไป
อย่าทำอย่างนี้
เนี่ยเสียงหน้าต่างเปิดแล้วอะเสียงหน้าต่างเปิดแล้วว่า
ทำไงอะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
พี่เข้าไปปิดเร็ว
ตายตายตายกูตายกูตายกูตาย อืมปิดทันปิดทัน พี่ว่าแล้วมันต้องเล่นสกปรกแบบนี้เราห้ามลงไปสองคนซ่อมไฟพร้อมกันอะ เร็วเร็วเร็วช่วยก่อนช่วยก่อน แปดสิบห้าแล้ว เดี๋ยวพี่ปิดรอบนึงก่อนแล้วพี่มาช่วย
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เกือบไม่ทันแล้วลินมันแง้มแบบจะสุดแล้วอะ
โหถ้าเป็นหนูนะไม่ทันอะตาย
ไม่ทันหรอกตาย จะมาก็มาเร็วๆสิจะได้ไปช่วย
ตัวต่อไปมันต้องเป็นตัวซ่อนตู้อะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม อุ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่มันเอาเอา
ไม่ใช่โอ้โหอย่างแย่เลย เอาไงเอาไงใครจะอยู่ห้อง
โอ้โห
เรียนอยู่ห้องแล้วกันเรียนอยู่ห้องฟังฟังเสียงอย่าเพิ่งพูดอะไร
โหเอาไงดีเนี่ย อ่ะได้ได้ ไฟติดแล้ว
โอเคมันมีผีอยู่หน้าประตูพี่พี่ยังขึ้นไม่ได้ดูหน้าต่างก่อน
ดูอยู่ค่ะ
โอเคหน้าต่างก่อนอย่างเดียวเลยจนกว่าพี่จะขึ้นไป
สองบานเลย
โอเค รีบไปมาหอบอะไรตรงนี้ล่ะคือก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะแต่คิดว่าเปิดไปตายแน่นอนโอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
อุ้ยหน้าต่างเปิดแล้วมา
ไปปิดไปปิด พี่กำลังขึ้นไป
เคเคปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
อีก แปดเปอร์เซ็นต์ อย่าพลาดนะกว่าจะมาถึงเก้าสิบสองได้
โอ้
แล้วเมื่อไหร่จะเก้าสิบหกอ่ะ
เก้าสิบหกก็อย่าลืมกดซับช่อง zblood ด้วยนะครับผมพี่ซ่อมเองพี่ซ่อมเองดูหน้าต่างเลย
ดูอยู่นะ
เฮ้ยโดนแฮ็กโดนแฮ็กโดนแฮ็กเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วไม่ใช่บ้านดิตู้เร็ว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 ปิดโอเค
อุ้ย ใช่นะ
อืมไม่ได้แอมหรอก
เหยียบเลย
ดูดูดูให้พี่ต่อดูให้พี่ต่อ
ดูดูอยู่ค่ะดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยเบื่อเกมไพ่
ตำรวจจับเด้อ
เก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบแปดแล้ว พี่ว่าเราชนะว่ะพี่ว่าเราชนะว่ะ
ถ้ารอแล้วมันต้องมีอะไรแน่
ดูหน้าต่างก่อนดูหน้าต่างก่อน
ๆดูอยู่สองห้องเลยค่ะ
โอเคดีมาก ร้อยแล้ว
อุ้ย เก้าเก้าแล้วพี่
ผ่านไหมจบไหม เอ
บวกยี่สิบบาท
อ วินโบนัส มี คูณสองอ้าวไม่คูณนี่ อ๋อต้องมี game pass โอเคเราได้มายี่สิบห้าบาทเอาไว้เล่นรอบหน้าได้ง่ายขึ้นเฮ้ยเราเล่นผ่าน
อ๋อ เย้
มาโว มาโว ชนะครั้งแรกของจริงเล่นครั้งแรกชนะแล้วครั้งกูพูดอะไรกูเนี่ยชนะหนึ่งเกมเนี่ยคือตายกันไปห้าครั้งนะครับอ่ะก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ถ้าเอาใครโทรมาเนี่ยชาลี จังหวะมึงได้มากเพื่อน
อัน
ฮัลโหล
เล่นไหมอัน
ก็อยากเล่นนะนะแต่ว่าฉันอัดคลิปอยู่คือทั้งวันน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไม่โทรหรอกโทรตอนทำงานอ่ะคือคือยังไงอ่ะคือยังไงต้องการอะไรเพื่อนพูดสิ
ทั้งโลกรอคุณอยู่ แต่วันนี้มึงหยุดไม่ใช่เหรอ
กูกูกูอัดคลิปไงกูอัดคลิปกูอยู่แต่กูอัดคลิป
เอาเดี๋ยวพิมพ์บอกเขาแป๊บ
หยอกหยอกหยอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยเขาต้องปิดคลิปกันยังไงอะ รู้ปะ ปิดยังไงวะปิดเลยใช่ไหมปิดเลย